สวัสดีนะครับพบกับอาจารย์ฐาปนิว Newhoroindy นะครับ วันนี้นะครับ อาจารย์ฐาปนิวจะมา พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของดาวเสาร์ย้ายนะครับ ดาวเสาร์คือทายโทษทุกข์นะครับ ดาวเสาร์ในที่นี้ก็จะเริ่มย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะครับ ในวันที่ 19 ครับ 19 พฤษภาคม 2568 นะครับ พอดาวย้ายเสร็จแล้วอ่ะมันก็จะทำการ เปลี่ยนแปลงนะครับของแต่ลัคนาราศีนะครับว่าลัคนาแต่ละราศีนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ ว่าเฮ้ยเกิดผลและส่งผลเอฟเฟกต์อย่างไรบ้างครับ เรามาเริ่มต้นด้วยลัคนาราศีเมษเลยนะครับ ราศีเมษนะครับพระเสาร์นะครับเข้าสู่ภพวินาศครับเอาง่ายๆครับ ชาวราศีเมษนะครับ ช่วงนี้ก็คือให้ระมัดระวังความทุกข์ใจครับพระเสาร์มันคือความยืดเยื้อความเหนื่อยล้าครับเอาง่ายๆช่วงนี้สำหรับลัคนาราศีเมษอาจจะเหนื่อยประมาณสัก2 ปีได้ครับเพราะว่าพระเสาร์เข้าอาจจะทำไมงานที่ทำครับอาจจะเชื่องช้ามีอุปสรรคนะครับ ทำให้ ทำแล้วแบบติดขัดนะครับเอาง่ายเหนื่อยยากครับสำหรับชาวราศีเมษให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ หรือไม่ก็อดทนต่อสู้กับอุปสรรคสักนิดหนึ่งครับสำหรับดาวพระเสาร์ย้ายนะครับ ต่อมานะครับ ราศีพฤษภนะครับ พระเสาร์เข้าสู่ ภพลาภะนะครับ สำหรับพระเสาร์เข้าสู่ภพลาภะของชาวราศีพฤษภอาจารย์บอกว่าจะได้สินทรัพย์ทรัพย์สินที่มีอยู่นะครับ อาจจะเป็นที่ดินหรือมรดกหรือสิ่งที่มาโดยไม่คาดคิดเป็นลาภก้อนโตนะครับพระเสาร์ย้ายเข้าราศีพฤษภส่งผลอย่างนี้ครับ บางคนอาจจะไปทำงานหรืออาจจะทำไร่แล้วอาจจะขุดเจอทรัพย์สินมีค่านะครับ อันนี้ก็คือโชคลาภหรือไม่กับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ จะทำให้ส่งผลเรื่องของการมีโชคลาภครับ แล้วก็จะมีโชคลาภเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ต่อมาครับ ชาวราศีเมถุนนะครับ เมถุนเราจะมาดูว่า พระเสาร์ย้ายเข้าภพกัมมะแล้วส่งผลอย่างไรบ้างนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ พระเสาร์ย้ายเข้าสู่ภพกัมมะนะครับทำให้มีการงานที่มีอยู่หนักกว่าเดิมครับ ได้รับงานเพิ่มเติม มีงานที่แบบงานใหม่ ๆ เข้ามางานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่เข้ามาครับ แล้วก็เอาง่าย ๆ คืออาจจะรับแรงกดดันจากพระเสาร์ครับ พระเสาร์มันคือความอดทนอาจจะต้องมีการขยันขันแข็งในเรื่องของการงานมากขึ้น การงานที่ทำจากมีเพิ่มอยู่แล้วก็เพิ่มขึ้น อาจารย์บอกว่าสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช้ความอดทนสักนิดหนึ่งนะครับ ในการ ประคับประคองในการทำงานครับ มันจะส่งผลให้การงานที่ทำอยู่ครับ มีประสิทธิภาพมากขึ้น อาจจะอดทนในเรื่องของการงานหน่อยการงานอาจโดนกดดันบ้างอะไรบ้างสำหรับชาวราศีเมถุนอันนี้ ให้อดทนรออีกสักนิดนะครับ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับสำหรับชาวราศีเมถุน ต่อมานะครับ ชาวราศีกรกฎนะครับ ราศีกรกฎพระเสาร์เข้า สู่ภพสุภาอาจารย์ว่าชาวราศีกรกฎนะครับมีการเดินทางไกลมากขึ้นครับคราวนี้อาจจะเกี่ยวกับเรื่องงานการต่างประเทศหรือใครที่ดิวหรือใครที่เจรจานะครับกับต่างชาติต่างภาษาหรือการไปเรียนต่ออาจารย์ว่าชาวราศีกรกฎเป็นอะไรที่ เหมาะสมแล้วรู้สึกว่าได้จังหวะพอดีครับการศึกษาถิ่นฐานแดนไกลครับแล้วพอพระเสาร์เข้าสู่ภพราศีกรกฎอาจารย์บอกว่าด้วยความที่ เป็นธาตุน้ำด้วยอาจารย์บอกว่าอาจจะได้เลื่อน ขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบรวดเร็วครับเพราะว่าอิทธิพลของพระเสาร์ธาตุน้ำส่งผลให้ทำอะไรก็แล้วแต่งานที่ทำนะครับที่ยังโดนติดขัดอยู่ทำให้ไหลลื่น กว่าเดิมนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดาวเสาร์ครับย้ายเข้าภพมรณะครับสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่กังวลสิ่งที่หนักหนาสาหัสนะครับจะจบจะคลี่คลายแล้วก็ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาครับอะไรที่เคยทุกข์หรือเคยกังวลใจนะครับ พอพระเสาร์ย้ายเข้าภพมรณะก็จะเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะครับก็ ชาวราศีสิงห์นั้นน่าจะ โดนแรงของอิทธิพลของพระเสาร์มา อย่างน้อยก็คือ2 ปีกว่าๆแล้วครับต่อไปก็ดีขึ้นครับ สิ่งต่อมาครับชาวลัคนาราศีกันครับ ราศีกัน พระเสาร์เข้าภพของ ในภพของ ปัตตานีนะครับสำหรับชาวราศีกันนะครับให้ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับ หุ้นส่วน คนรักหรือคู่ค้าครับอาจมีปัญหากันได้นะครับอาจารย์ถึงมองว่าสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับให้ระมัดระวังแล้วก็วิเคราะห์นะครับคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเคลียร์กันนะครับสำหรับในเรื่องของคนรักหรือคู่ครองนะครับสำหรับใครที่โสดอยู่แล้วนะครับช่วงนี้ครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันคือ ให้ระมัดระวังนะครับการโสดก็ยังจะโสดต่อไปถ้าคุณมีคู่แล้วให้ระมัดระวังเรื่อง การเป็นมือที่3หรือการโดนมือที่3เข้ามาแทรกแซงนะครับยังไงก็ฝากระมัดระวังด้วยนะครับ ต่อมานะครับเราจะมา ของชาวลัคนาราศีตุลกันนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับพระเสาร์เข้าภพอรินะครับอริก็คือปัญหาและอุปสรรคที่มีก็จะมียืดเยื้อมากขึ้นนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลแต่อาจารย์มองว่าชาวราศีตุลเป็นคนที่มีคนที่แบบคิดงานอะไรเป็น step ครับดังนั้นคือการที่พระเสาร์ย้ายเข้าภพราศี เข้าภพอรินะครับ อาจารย์ว่าไม่ได้น่ากลัวนะครับสำหรับชาวราศีตุลราศีตุลก็จะมีงานหรือมีปัญหาหรือมีอุปสรรคให้เข้ามาแก้เรื่อยๆครับและเข้ามาแก้ปัญหาในทีนี้แต่ว่าแก้ได้แล้วก็จะสำเร็จพอสำเร็จปุ๊บ ก็จะเป็นที่แบบยังไงนะคือ ที่โจดจันหรือที่แบบที่หมายปองเป็นตัวเต็งในการทำงานครับ อันนี้ไม่ได้น่ากลัวนะครับฤทธิ์ของพระเสาร์เมื่อเรารู้เฮ้ยปัญหาอุปสรรคหรือบางคนอาจจะ ปัญหาอุปสรรคก็คือการเหน็ดเหนื่อยล้าครับบางคนชาวลัคนาราศีตุลนะครับท่านที่เกิดราศีนี้บางท่านอาจจะไปเข้าฟิตเนส ฟิตหุ่นหรือปรับเปลี่ยนหุ่นให้ดูดีครับเพราะว่ามันคือการเหนื่อยล้าครับพระเสาร์สำหรับพระเสาร์เข้าราศีตุลทำไมก็ได้ให้มันดูเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยล้าแต่เหนื่อยล้าแล้วรูปร่างแล้วก็การปรับเปลี่ยนบุคลิกหรือการทำไมแล้วมันดูดีมันจะส่งผลต่อ เรื่องของหน้าที่การงานหรือสิ่งของอื่นๆที่จะตามมาดีขึ้นนะครับ สำหรับชาวราศี พิจิกนะครับดาวเสาร์ ย้ายเข้าปุตตะนะครับ อาจารย์ว่าโปรเจกต์หรือการงานที่ วางเอาไว้แผนระยะยาวครับมันควรเริ่มได้ทำครับจากที่ยืดเยื้อมานานเข้าปุตตะเสร็จปุ๊บพระเสาร์เข้าปุตตะปุ๊บงานที่ทำหรือโปรเจกต์ระยะยาวเริ่มได้เลยครับมันจะสำเร็จมันจะ เห็นผลชัดเจนขึ้นแต่ว่างานที่ทำนั้นมันอาจจะ เป็นอะไรที่แบบ โปรเจกต์ใหญ่ๆยาวๆสักนิดนึงครับทำให้ได้งานที่แบบ สมที่เราต้องการครับ หรือใครมีไอเดียอะไรอาจจะเอางานที่แบบเป็นไอเดียเก่าๆเอามา reject เอามาปัดฝุ่นหรือเอามาทำอะไรใหม่ๆครับเหมือนงานที่เรามีอยู่แล้วครับดึงไฟล์เก่านั้นมาหรือดึงงานเก่ามาครับเอามาปรับเปลี่ยนเอามา adapt ได้ครับสำหรับชาวราศีพฤศจิกครับจะเป็นการได้นวัตกรรมได้สิ่งใหม่ๆมากขึ้นครับสำหรับดาวพระเสาร์ย้ายเข้านะครับ ต่อมานะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับ เมื่อพระเสาร์ย้ายเข้าภพพันธุนะครับพันธุมันเกี่ยวกับเรื่องของ ที่อยู่อาศัยนะครับตอนนี้ครับที่อยู่อาศัยอาจจะมีการได้ทำที่อยู่อาศัยที่ใหม่ครับพระเสาร์คือที่เก่าอาจจะผุอาจจะพังอาจจะมีการรีโนเวทที่อยู่อาศัยหรือไม่เลยการปรับเปลี่ยนสำนักงานการย้ายสำนักงานจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งครับมันคือการ ต่อเติมในการเซ็นเอกสารหรือการทำไมที่เกี่ยวกับเรื่องของพันธสัญญาเก่าๆการเซ็นเอกสารการเซ็นลงนามอะไรอันนี้อาจารย์บอกว่าชาวราศีธนู work ครับกับการเริ่มโปรเจกต์การเริ่มอะไรใหม่ๆมีการเซ็นสัญญาจะดีขึ้นครับจะทำให้เสถียรภาพทางการงานการเงินนะครับดีขึ้นและมั่นคงขึ้นนะครับสำหรับชาวลัคนา ราศีของราศีธนูนะครับสำหรับดาวพระเสาร์ย้ายครับ สำหรับราศีมังกรนะครับพระเสาร์ย้ายไปที่ ภพสหัชชะนะครับสหัชชะชาวราศีมังกรครับก็จะมีการได้พบเจอเพื่อนนะครับที่ไม่ได้เจอกันนานมากขึ้นแล้วมีการเดินทางประสานงานนะครับระยะใกล้ๆการเดินทางในที่นี้นะครับจะก่อให้เกิดเรื่องของการงานได้โปรเจกต์ใหม่ๆมากขึ้นแล้วมีงานที่ได้ทำร่วมกับเพื่อนเก่าหรือร่วมกับสายเก่านี้จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็จะเริ่มเห็นงานและเห็นเงินมากขึ้นครับแนะนำว่า ชาวลัคนาราศีมังกรครับจะทำงานหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณก็ ดึงเพื่อนคุณนะครับสมัยเก่าๆสมัยเรียนหรือสมัยที่เป็นเพื่อนเก่าคุณดึงเข้ามาทำงานครับจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของ งานคุณให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นพอส่งเสริมในเรื่องของงานเสร็จแล้วก็มันก็จะมีเงินเข้ามาครับ ต่อมานะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับกุมแน่นอนครับพระเสาร์เข้าภพการเงินครับแล้วก็ด้วยอิทธิพลของพระราหูเข้าภพเรือนของราศีกุมบ้านของตัวเองครับทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับมีเงินทั้งเงินเก่าที่เก็บสะสมไว้หรือเงินจากการลงทุนนะครับอันนี้เป็นลัคนาดาวพระเสาร์ย้ายนี้คนราศีกุมนั้นดีมากๆเลยครับเพราะว่ามีการลงทุนร่วมหุ้นหรือคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆอาจารย์แนะนำว่าควรใช้โปรเจกต์ใหญ่ในการทำงานครับเพราะว่า เนื่องจากคุณจะได้รับอิทธิพลจาก พระราหูและพระเสาร์ครับทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับหยิบจับอะไรนะครับช่วงนี้นะครับจะเป็นเงินเป็นทองครับเพราะว่าเงินทองได้จากไหนได้จากคู่ค้าหุ้นส่วนและการลงทุนโปรเจกต์ระยะยาวครับมันเป็นเงินก้อนโตที่คุณจะได้รับเข้ามาครับยังไงแต่ว่าในการลงทุนในที่นี้ครับคุณก็ต้องศึกษาข้อมูลหรือศึกษาโปรเจกต์ในนั้นนะครับว่าการลงทุนแต่ละครั้งนั้น มันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงแต่อาจารย์ว่าอย่างน้อยด้วยอิทธิพลของพระเสาร์และพระราหูนะครับ ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นโชคดีในเรื่องของการลงทุนการหยิบจับอะไรโปรเจกต์ใหญ่ๆ อันนี้เห็นด้วยครับ ต่อมานะครับชาวลัคนาราศีมีนครับราศีมีนอาจารย์บอกว่าพระเสาร์เข้าราศีมีนส่งเสริมให้ช่วงนี้คือให้ระมัดระวังเรื่องของอุปสรรคที่จะตามเข้ามาความเครียดความกดดันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานและสิ่งแวดล้อมหรือสภาพแวดล้อมปัจจัยต่างๆครับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีน ยังติดอุปสรรคอยู่ครับทำให้ทุกอย่างที่วางแผนวางโปรเจกต์ไว้นะครับอาจจะล่าช้าหรืออาจจะยืดเยื้อสักนิดหนึ่งครับชาวราศีมีนก็ค่อยๆทำความอดทนนะครับอดทนรอก่อนนะครับ อย่างน้อยคือช่วงนี้ทำไมให้มีสติมากขึ้นในการทำงานนะครับอย่าเพิ่งผีผามครับว่าพระเสาร์เข้า สถิตอยู่ที่ราศีมีนครับ เป็น ที่ช้าแล้วก็อดทนรอสักนิดหนึ่งครับถ้ารอเสร็จแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับก็สำหรับ ดาวพระเสาร์ย้ายนะครับ ก็ทั้ง 12 ลัคนาราศีนะครับ อาจารย์ก็ทำนายไว้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อย่าลืมฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ อาจารย์ฐาปนิว Newhoroindy ทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ